ว้าว
มันโฉบผ่านหัวไปเลย หางยาวๆดูสิหางยาว
ว้าว
ดังมันเหมือนตาแหละ
ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะคะ Underwater World พัทยานะคะ ตอนนี้เรารอบัตรคิวก่อนนะคะเราซื้อตั๋วก่อนเข้าไปชมนะคะ วันนี้ที่เรามานะคะปิดปรับปรุงไป 3 โซนนะคะ โซน Kingdom Zone แล้วก็โซน Jellyfish แล้วก็โซน Crystal Zone นี้ปิดปรับปรุงไปถึงพฤษภาเลยนะคะ ไม่รู้จะได้ดูโซนอะไรบ้างนะคะ นี้เราได้ตั๋วเรียบร้อยแล้วนะคะ ว้าวทางเขาก็จะมีของที่ระลึกนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ว้าว เข้ามาแล้วนะคะ นี่ ว้าว ปลาจิ๋ว <laughs> เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไม่มีอาหารให้มัน <laughs> น่าจะยังไม่สดชื่นมั้งเพิ่งตื่นมานะคะ ไปดูซิอีกัวน่า มันจ้องมีกัน นี่เจ้าตัวอีกัวน่า ว้าว เดี๋ยวพี่กันดูมันมายักหน้าดิ อะไรนะ เฮ้ยปลา นี่พี่พาไปคุยกับปลาละ มันจับมันได้ด้วยเหรอ มันทำไมมีตรงนั้นเอาไว้ทำอะไร อ๋อ ไว้ให้อาหารปลา โอ้ มีแสงไฟมันด้วย
นี่ไงมันเอามือล้วงเข้าไปได้ไง
ได้ไงพี่กันเอามือล้วงนี่ เฮ้ยลองดูลองดู ดูน้องรักดูพี่กันพี่กันจะเอามือล้วงไปแล้ว เร็ว เฮ้ยลองดูลองดู
ลองดู ถึงหรือเปล่าเขาปิดไหม
เอาเข้าไปเลยเข้าไปข้างในเลยเอาละพี่กันจะกล้าไหมเรามาลุ้นกันนะ ไม่กล้าเดี๋ยวลงงั้นจะมีสปาเห็นไหมเห็นไหมเห็นภาพไหมพี่กันเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเราทำได้นะ พี่กันลอง น้องรักดูพี่กันนะ ล้วงเข้าไปเลย หนึ่ง
ว้าว
อย่าทำอย่างนั้นสิพี่กัน
วิเราลองจับดูเดี๋ยวน้องเขามาหานะ
นี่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 
เสื้อหนูเปียกไหม มาไหม
อ้าว
มาไหมน้องปลามาหาเปล่า
มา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  เดี๋ยวมันมาละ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  ว้ามันไม่มาเห็นไหม ลอย ว้าว
ไป
เดี๋ยวลองดูนะ
อ้าวชักพ่นน้ำให้เลย ชักพ่นน้ำให้เลยใช่ไหม ป้ายเข้าไปกันเถอะ
ปลาหัวโน
ปลาหัวโน <laughs> มันใช่ปลาหัวโนมันคือปลาอะไร ปลาอะไรปลาหมอสีลูกใช่ไหม ปลาหมอสี ไปดูซิไปดูซิ ตอนนี้เรามาดูปลาอะไรอันนี้คือปลาอะไร เอ้ามาดูมันเล่นกับพี่กันดูพี่กันพี่กันเล่นกับมัน เบาๆนะเบาๆเบาๆใช้นิ้วจิ้มเบาๆนี่ มันเล่นมายากลเลยวะ ไอตัวนี้ชื่อปลาอะไร ปลาเสื้ออะไรนะ ปลาอะไร ปลาเสือสุมาตรานี่ ตรงนี้คือปลาหมอนกแก้ว
ไอ้
Brush Race Parrot ปลาหมอนกแก้วนี่
ทำไมมันชอบอยู่ข้างล่าง
โอ้ ทำไมมันอยู่ข้างล่างนั่นน่ะสิมันพักเปล่า อ้าวเข้าไปแล้ว เห็นอะไรไหม เห็นอะไรไหม
เข้าไปดูปลากัน
เข้าไปดูกันเลยตอนนี้เราจะเดินเข้าอุโมงค์ไปแล้วว่าเราไปเจออะไรอยู่ข้างหน้า ส่วนพี่รักกันอยู่ไหนเอ่ย
เดินเต็มเลย
ตัวเริ่มเทิ่มเลยเดินเองเลยเดินเองเลยมา
ไม่ต้องห่วงค่ะ
จับมือ จับมือกับพ่อเล็กเลย
ที่หลงตัวเลย
นี่มีซากฟอสซิลเลย
โอ้ยมีนั่นด้วย
มีอะไร โอ้มันอยู่ข้างบนด้วยใช่ไหม นี่นะคะ ลอยอยู่ข้างบนเลย
สวยๆนี่นี่จิ๋วอยู่นี่
นี่ <laughs>
ไม่อยากจับเหรอ จับมือ
อ้าวมาแล้ว ตัวนี้คือปลาอะไรนะ ปลาการ์ตูน
ดู
ตรงไหน มันอยู่ตรงไหน
ชี้ให้แม่ดูดิชี้ให้แม่ดูดิ
อุ้ยทำไมตัวจิ๋วเลย
จิ๋ว
อุ้ยตัวจิ๋ว
นี่มันแอบซ่อนในนี้จิ๋ว
นึกว่ามันจะตัวโตใช่ไหม มันว่ายน้ำแบบแปม อ้าวปลาการ์ตูน
โอ้ ดูดิ
อุ้ยอันนี้มันคืออะไร
ปู
มันคืออะไร
ยักษ์
ปูยักษ์เหรอ
ปูเพิ่มป่ะ โอ้ดูสิสวยจังเลย
ว้า วสวยมากเลย
ดูไหมสวยไหม ตัวเล็ก
มีตัวเล็กด้วยใช่ไหม ไปเราจะเข้าไปยังอุโมงค์แล้วนะคะ
เปลี่ยนเปล่าเปลี่ยนแนวป่ะ
อ้าว
น้องจะมองเห็น
ไปน้องรักจะเข้าไปอุโมงค์แล้ว พี่กันเดินตามน้องไปก่อนเลย เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวกลับไปดูอีกค่ะ
ปลาการ์ตูนตัวจิ๋วน่ารักดี
อ้าวน่ารักเดี๋ยวพี่กันจะกลับไปดูอีกได้ค่ะ นี่
ตื่นเต้น
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ตรงไหนบอกแม่ข้างบนข้างล่างอย่างเงี้ย
ใช่ไหม
เห็นตัวเล็กที่มันอยู่แถวๆนี้แล้วคน
อ่า
โอ้ปลายักษ์
ปลายักษ์เลย
ไปเดินไป
ปลายักษ์เลย
เอาไปจิ๋วด้วย
ปลาจิ๋วเลย
อู้ปลาตาโต
ไหนปลาตาโต
เขาไปแล้ว
มันจะเข้าถ้ำออกมาแล้วปุ๊บปุ๊บปุ๊บถ่ายซิจะเข้าหรือไม่เข้า เข้าหรือไม่เข้า เงี้ยวไม่เข้าแล้ว วายมาหาพี่กันแล้ว มาหาพี่กันแล้ว อ้าว ไปพี่กันไปต่อแล้ว
ของป่า
<laughs> เห็นไหมเห็นไหม
แล้วปกติเราเห็นแต่ข้างบนใช่ปะ
ใช่ไหม ใช่ไหมใช่ฉลามไหมใช่ตัวฉลามไหม
นี่
ไหนไหนไหน
โอ้ยดูสิข้างบนนี่เยอะแยะเลยอุ้ยตรงนั้นปลาตัวยาวๆด้วย
ไหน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  มันคือปลาอะไร
คือปลาอะไรฉลามหรือปลาอะไร
ว้าว ใช่ฉลามไหมใช่ shark ไหม ไม่ใช่ อยากเห็นฉลามมันออกมาเปล่าต้องไปดูสิ
ก็ไม่รู้นะว่าโซนนี้เขามีหรือเปล่า
มันจะออกมาหรือเปล่าอันนี้ใช่เวลามันหรือเปล่า
ใช้ทำอะไร300
ไหน
ไม่ฝากเงิน
เฮ้ยน้องรักน้องรักดูปลาจิ๋วว่ายบนข้างบนน้องนี่
เนี่ย
ตามราคา196 บาท
ก็200ที่200ที่300ได้อีก200อ่ะอ๋อเหลืออีก200
มาแล้วมาแล้วมาแล้วว่ายมาน้องแล้ว
ที่เหลือเราไปซื้อของเล่น
ว้าว
มันจะสุดแล้ว
จะสุดแล้ว
ได้เวลาแล้วแม่บอกว่า
เนี่ย
ถ้าเกิด
เดินชิดข้างทางเลยหรอ
เกณฑ์หนูออกแล้ว
เฮ้ยน้องเสือมาทักทายสวัสดีน้องปลาลักด้วย สวัสดีสวัสดี
แมว
สวัสดีสวัสดีสวัสดี
แมว ใช่ค่ะมีอีกโรงค่ะไปต่อ
ป้าไปต่อเลย ไปแล้วไปแล้ว ลากพ่อเล็กไปแล้ว
นี่ไง
ว้าว
ใจน้องรัก
เราจับมัน
โอ้
ว้า
น้องรัก
ว
น้องรักมาแล้ว
ฉลามมาแล้ว
ปลาไม่ได้ใหญ่แค่นี้หรอปลาใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
ปลาใหญ่ขนาดนี้เลยใช่ค่ะ โอ้
ขวัญใจน้องรักมาแล้ว
มันคุยกับน้องมันคุยกับน้องจุ๊บจุ๊บมันเลยจุ๊บจุ๊บมันนี่เอาไม่กลัวเลย
จะจุ๊บ
อันนี้โซนปลาตัวใหญ่เนาะเมื่อกี้ปลาตัวจิ๋วเนาะ มันหลับเหรอมันนอนหลับเหรอลูกมาอยู่บนน้องไง เห็นไหมเห็นพุงมันไหมเห็นท้องไหม โอ้ไกลมากเลย ว้าย
นี่จ๊ะ ตัวนี่
เฮ้ยนี่ฉลามมาแล้วฉลามมาแล้ว
มาแล้ว Baby Shark
จอดไปไหนเอ่ย ว้าว
ไปแล้ว Baby Shark นู่น เออไปหันแต่เราบอกนี้ มันจะมาสอหาเจ้าแล้ว
ไหนไหนเรียกมันมาสิ
มาเพ่มาเพ่
เฮ้ยน้องมันมีตัวจิ๋วอยู่นั่นไหมไอ้ตัวจิ๋ว เรียกมันมาเรียกมันมา นี่ไงนี่ไงน้องมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอ๊ะเอ๊ะ จับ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 
เนี่ย
อ้าว เป็นเหาฉลามนี่ไปกินแมงเศษอะไรว้ายขึ้นไปบนหัวน้องเลย
เศษฟันเศษในฟันของ
ใช่ค่ะ
นี่ไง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 
ว่าโดยตาอุ้มโดยไปหมด
สนุกเลย
พี่การ พี่การอันนี้
หนูกลัวตัวเนี้ย
ไปไหนแล้วน้องรักมาแล้ว น้องรักมาแล้วน้องรักมาแล้วไปตามฉลามมาเหรอ ไหน เมื่อกี้ไปไล่จับฉลามเหรอคะโอ้นี่นู่นตามน้องมาเป็นฝูงเลยนี่น้องรักตามน้องมาเป็นฝูงเลยเนี่ย ไง นั่นไงนั่นไง
มาแล้วตามไปกันไปด้วย
ว้าว พ่นอะไรออกมา โอ้ มันคือปลาอะไร อันนี้ปลาอะไรคะอ๋อเมื่อกี้ตัวจิ๋วนั่นปลาพยาบาลใช่ไหมแล้วนี่ปลาอะไรนี่ลูก อันนี้ปลาอะไรคะ ตัวนี้มันชื่ออะไรนะฟ้า
แทบแล้วเนาะ
แล้วไม่มี
ไหมตามกระเบนไปไหม อ้าวไป
อยากเห็นปลา
กระเบนมันว่ายมาอีกใช่ไหม นู่นนู่นมันอยู่ที่ตานู่นเหรอ
นู่นไปข้างหน้า
มันอยู่ในนี่ กี่มองมา
นู่น
อ๋อแล้วพี่จะต้องไป
Right, we'll make sure we do it at the end.
ปลาไม่ทำอะไรเนี่ย
มันทำอะไรที่
ท่อ
โอ้
ตอนหนูมาหนูตกใจ
ตัวใหญ่มากใช่ไหม
เขี้ยวมันอะพี่กันนั่นนะเขี้ยวมันยาวๆเลยนะเขี้ยวมันออกมา เห็นมือพุดเลยนั่นนะ
ตัวใหญ่ ว้าวมานี่ตัวแล้วนี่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  นี่ปลา
ปลาตัวใหญ่เมื่อกี้เป็นปลา ช่อนอเมซอน
มันชื่ออะไรนะ อ๋อปลาช่อนอเมซอนใช่ไหมคะไอ้ที่ตัวนี้ใช่ไหมไอ้ที่ตัวนี้ใช่ปะ อ๋อตัวนี้ใช่ไหมโอ้ เก่งมากอ่านได้แล้ว ว้าว
ไปอ่ะนี่ ฮะโอ้
โอ้ ปลาช่อนอเมซอน ผ่านตานบไปแล้ว ว้าว ไอ้ตัวนี้อีกตัวนึงตัวนึงขึ้นมาแล้ว ว้าว
ตัวนี้ดิ
ว้าวนี่ข้างบนมา ข้างบนนี่อีกตัวละ ว้าว มันกระเบนมาแล้วกระเบนมาแล้วน้องรักน้องรักกระเบนจะผ่านน้องรักมาแล้ว
แม่มันมีหน้าตกกับแม่
ว้าว
มันมีหน้าตกกับ
มันโฉบผ่านหัวเราไปเลย หางยาวยาวดูสิหางยาว
ว้า ว
ดำมันเหมือนตาแหละ
ถ้าจะห้าไป
เออมันจะเข้าไปในท่ออย่างเดียวเลยใช่ไหม ฉันจะเข้าฉันจะเข้าฉันเข้าไม่ได้ฉันเข้าไม่ได้ มันจะเข้าท่อ เข้าได้ไหม
มันตัวโตเนาะมันเข้าในนั่นน่ะ
นี่ปลาน้ำจืด
เข้าหรือว่า
อะไรอะไรนะคะ
น่ารักไงน้องปลาใส่ชุดแมวน่ารักมาอย่างเงี้ย
โอ้น่ารักมากเลยค่ะบ๊ายบายมันแล้วบ๊ายบายมันแล้ว
เห็นไหมก็น้องน่ารักกันปลาออกมาให้ดู
ฮะ น่าจะอุ้ม เกา <laughs> ตาโตเลย เหมือนน้องไหม เหมือนช้าของน้องไหม เหมือน อันนี้เอาเป็นหนุนได้ มันแหกมือละมันแหกมือละน้องละมันแหกละ <laughs>
สี่ห้า
มีกี่ตัว
มีห้าเนาะ มีนี่สี่อ่ะ
แล้วอีกตัวหายไปไหน
ข้างในอยู่
เฮ้ย มันซ่อนๆอยู่ข้างในใช่ไหม
น่ารักไหม
นี่ไงโผล่ออกมาแล้วนี่นี่นี่
เนี่ยมาเล่นเนี่ยมาเล่น
นี่ไงนี่ไงเล่นนี่ตรงนี้อีกตัวนี้ นี่มาหาน้องรักแล้วมาหาน้องรักแล้ว
เนี่ยมันแอบเล่นตรงนั้นเนี่ย มันน่ารักมาก
นี่ไงตรง
อ้าวตัวนี้ครั้งแรกพี่กันจะคีบตุ๊กตาเอาเหรียญฝากแม่ก่อนก็ได้ เอาคนละอันคนละตู้เดี๋ยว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 น้องรักคนละตู้น้องรักอันนี้ของพี่กันก่อน น้องรักคนละตู้ค่ะ ไม่ได้ เดี๋ยวตาน้องก่อนตาน้องก่อนน้องเอาตัวไหนเอาเลย รักทำเลย อ้าว ไม่ได้
เฮ้ย
มันลงไม่ถึง
คนละอันคนละอันไม่แย่งกัน เอาตัวไหนเอาเลย
อยากได้ตัวสีน้ำเนี่ยสีฟ้า
เอาเลยค่ะทำเลยค่ะ
เลย
แม่ขออีกเหรียญหน่อยรู้แล้วว่ามีอันง่าย
ไม่ยัง
มันได้แต่ว่ามันตกอ่ะ
อ่ะเหลือแค่คนละเหรียญ รักเหลือคนละหนึ่งเหรียญหมดแล้วนะหมดเกลี้ยงแล้วนะ
ว้าว อะไรทำเองเลย
เอาเลยหมุนก่อน
หาสีแดง
เงียวไม่ได้สักตัว กันอย่าจุ่มน้ำเดี๋ยวไม่ออก
แล้วกลับไปนู่นพอดีไปกระปองเลยมาพอดี
เอามาให้หย่อนตรงนี้เลย มันจะออกมาหา
พอแล้วพอแล้วก็มันล้นแล้ว
True. Found my partner, love is true. Found my partner, love is true. Skip to my loo, my darling. Loo.